ผ่านมาสาม race แล้วเป็นยังไงบ้างรูปแบบของการที่เปลี่ยนจากทางเรียบมาเป็นทางฝุ่น
โอ้ต่างกันโดยสิ้นเชิงต้องคิดต้องมอง
ครับ
คือมันไม่ได้ ไปหมดแม็กซ์ซะทีเดียวเผื่อต้องเอารถให้อยู่เผื่อข้างหน้าไม่รู้จะเจออะไรคือหนึ่งร้อยโลเป็นหนึ่งร้อยโลที่แบบโอ้โห ห้องทำงานผมวันนี้
นี่ดูห้องทำงานแต่วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูบรรยากาศกันว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยผมเจออะไรมาบ้างและเขาต้องอะไรยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันไป
นี่คือห้องทำงานผมวันนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาดูสายลุยกันบ้างนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเราเริ่มที่จะทำกิจกรรมสายลุยกันเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงช่วงสิ้นปีเนี่ยเราจะมีการพาเจ้าวีโก้ของเรานะครับไปออกทริปที่ภาคเหนือให้ฝากติดตามแล้วกันนะครับจะมีแก๊งเราไปกันทั้งหมดเลยทั้งรถผมเบนซ์ชกพอยต์ของพี่นนท์ออโตแกรมนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายคนนะครับที่จะไปร่วมทริปกับเราเหมือนกับตอนที่เราไปเวียดนามนะครับรวมถึงนี่พี่เบียร์เลดบอยไปกับเราด้วยสวัสดีครับพี่เบียร์
สวัสดีครับ
นี่ นานๆเราจะเห็นหน้าเห็นตาของพี่เบียร์เลดบอยสักทีช่วงนี้ครับเป็นช่วงของการแข่งขัน AXCR
ครับ
หรือว่า Asia Cross Country นั่นเองมีการเริ่มต้นเนี่ยมาสามวันแล้ววันนี้เป็นวันที่สามแต่พี่เบียร์อยู่ตั้งแต่ต้นเลย
อือฮึ ใช่
ทำอะไรบ้างสามวันนี้
อัปเดต
ครับ
ผลงานในทีมนะครับ มีคลิปทุกวัน
แสดงว่าพี่ต้องตามตลอด
ตามตลอด เราจะมีคู่มือ
ครับ
เป็นทรายเนี่ย สำหรับตามเลยนะครับ ว่าจะต้องอยู่ตรงไหน
อืม
คือจะเหมือนของนักแข่งแต่ว่าเข้าคนละทางกัน
ครับ เนี่ยพี่เขาเป็นมีเดีย
ใช่ ต้องมีบัตร media
ครับ
หลังจากนักแข่งประชุมเสร็จเนี่ย ต้องประชุม media ต่อ
อ๋อ
เขาก็จะแจ้งว่าเราควรจะอยู่ตรงนั้นได้ตรงนี้ได้ใช่
มีกฎเหมือนกับนักแข่งเลย
ใช่
เบนซ์ชกพอยต์ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นของทีมอิลสุ
อ่ะ
คือตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คืออยู่ในระหว่างทำการแข่งขัน
อืม
นะครับแล้วรถที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือผ่านช่วง free run มาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปติดตามในทีมของเราซึ่งทีมของเราเนี่ยก็คือทีม
อืม
TRANE Lubricants
ถูกต้องครับ
ที่ผมไปถ่ายตอนที่เขาซ้อมมานะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าวันซ้อมก็เป็นครั้งแรกทั้งของคนแล้วก็ของรถ
อือฮึ ครับ
นะครับแต่วันนี้วิ่งมาสามวันแล้วเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าความรู้สึกของนักแข่งเขาเป็นยังไงกับสามวันที่ผ่านมานะครับแต่ทีนี้ถามพี่เบียร์ดีกว่าในเมื่อพี่เบียร์ตามทุกวันเลย
ครับ อืม ครับ
เขารู้สึกยังไงกันบ้างในการแข่งขัน
วันแรกกับวันที่วันที่สองเนี่ย
ครับ
ยังรู้สึกแบบนักแข่งยัง happy อยู่นะ ทุกอย่างยังใหม่
ความฟิต
ความตื่นเต้นเอ่อความแบบเอ้ยมีตั้งตั้งใจมาแข่งอะไรเงี้ย
ครับ
เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเราเริ่มเห็นความเหนื่อยล้าละ
อื
มันออกมาทางร่างกาย เช่นการปวดหลังจากการกระเด้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เขาต้องตื่นเช้า บางทีตีห้าเนี่ยต้องต้องออกละ กลับมาอีกทีเนี่ยครับจะห้าโมงแล้วยังไม่ถึงกันเลย
ครับ อ่า
เขาอยู่ในรถเนี่ยแทบจะวันหนึ่งสิบเอ็ดชั่วโมงนะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยวันที่สอง
อือฮึ
ผมก็มาตามจากที่สิ้นสุดในจุดที่เป็นออฟโรดอะ free run จนถึงโรงแรมอะอีกสองชั่วโมงกว่า
อืม ถูก
โหเมื่อวานเขาวิ่งกันราวๆประมาณห้าร้อยกิโล
เอาแค่ตัวเราขับรถไปต่างจังหวัดหกชั่วโมงเนี่ย
ครับ อืม
เราไปถึงปุ๊บเราก็น็อกละ
ถูกต้อง
เขาเนี่ยสิบเอ็ดชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยรถเด้งตลอดถูกป่ะอ่ะตีว่ารถเด้งสักครึ่งหนึ่งก็ได้
อ่า ครับ
กูดักกูกักกูกักอีกครึ่งหนึ่งคือทางดำแต่ก็ยังต้องอยู่ในรถตลอดอ่ะโอเคแหละอาจจะมีแอร์แต่อยู่ในชุดแข่ง
มันกระแทกตลอดอะ
ถูก
กล้ามเนื้อทุกอย่างคือมันเก่งนะผมก็เพิ่งมารู้นะว่าทรายที่เหลือว่าเป็นแผนที่เนี่ย
ครับ
เขาจะให้ทุกๆวันไม่ได้ให้มาก่อนให้เราทำกันกันบ้าน
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วให้ก็ดึกด้วยอย่างเมื่อวานเนี่ยไปรับกันไปประชุมนักแข่งมาก็ประมาณสองทุ่มแล้ว
ถูก อืม
สองทุ่มได้มาแล้วปึกหนางี้
ถูกเวลาเขาได้มาเห็นไหมเขาจะพับเหมือนที่เราเรียนมาเขาจะพับก่อนพับหัวมุมทุกหน้าเลยไม่ให้มันติดเวลาเปิดอะจังหวะอยู่ในรถขึ้นเขาใส่ถุงมืออยู่อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ
มันจะได้ไม่ข้ามหน้าอีกอย่างนึงที่เขาทำคือการไฮไลท์เขาจะไฮไลท์ให้เห็นว่าอันนี้ตกใจสองตัวอันนี้ตกใจสามตัว
ไม่ อ่าให้ดูง่ายๆครับ
เวลาแบบเออปุ๊บเห็นมาจะได้แบบอ่ะถูกต้องอะไรเงี้ยนะ
ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของเน
ถูกต้องครับ
แต่จริงๆแล้วอะเท่าที่เราเห็นมาคนขับก็จะนั่งดูด้วย
อืม
เพราะว่าจะต้องทำความเข้าใจไปด้วยกัน
ครับ
เวลาบอกเวลาสื่อสารกันพอถึงหน้างานจริงก็จะได้เข้าใจการที่เรามาตามอะเราได้รู้อะไรอีกหลายอย่าง
อืม อือ เออคุณตามวันนี้ทั้งวันเป็นไง
มัน
นะเราคนตามยังสนุกเลยนะ
ขนาดเราไม่ได้เข้าไปทุกพื้นที่เราไม่ได้ลุยจัดขนาดนั้นเราเคยไปออฟโรดมาแล้วอะแต่อันนี้มันหนักกว่าออฟโรดเยอะเพราะมันต้องใช้ความเร็วสูง
อืม ครับ อืม อืม
ออฟโรดที่เราเข้าไปเนี่ยจริงๆบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงขนาดนั้น
ครับ
วิ่งหกสิบแต่เนี่ยเขาลู่กันแบบร้อยกว่ามันมันใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะ
อืม เราคนตามก็ได้รูดบ้าง
ถูกต้อง
บางช่วงก็สนุกสนานกันไปนะครับมีช่วงแบบว่าก่อนไปเมื่อเช้าเราไปดูจุดปล่อยตัวก็มีทางดินให้เราขับไปไกลเหมือนกัน
อ่า ใช่ทีมของเราคือทีม TRANE Lubricants
ครับ
ซึ่ง support ผมทั้งในเรื่องของรถแข่งที่จะไปแข่งใน Revo One Make Race
อือ
ซึ่งที่ผมต้องมาถ่ายวันนี้
ครับ
เพราะเดี๋ยวผมจะต้องบินไปภูเก็ตแล้ว
อือ
แล้วก็ต้องไปแข่ง Revo ต่อก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยเชียร์ Revo ผมด้วยซึ่ง TRANE Lubricants ก็ support เรื่องของน้ำมันเครื่องแล้วก็ในเรื่องของของเหลวอ่ะของรถพวกเราทั้งหมดด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ ทั้งคู่เลย
ในการติดตาม
ใช่
ก่อนมาเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้อง
ใช่
service มาก่อน
เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วจากเทน
ครับ
lubricant นะครับแล้วก็ดูแลช่วงล่างทั้งหมด
อ่า
กระบวนการยางก็ดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีสลับยางหน้าหลังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องแทบว่าต้องดูแลเหมือนเหมือนรถแข่งเลยเพราะว่าเราวิ่งพอกัน
ครับ อ่า ถูกต้องแล้วรถเราอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้คือเราออกแต่ละทริปอ่ะเราออกทริปค่อนข้างเดือด
อืม
เราจอด
ครับ
เราก็จอดเดือด
ถูก
รถที่จอดก็ต้องดูแลเหมือนกันเพราะอย่างน้ำมันเครื่องเองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะมีบอกว่าระยะทางหมื่นโลหรือหกเดือน
ใช่ อืม ครับ
ถ้าผ่านพ้นหกเดือนไปแล้วเนี่ยถึงระยะทางมันยังไม่ได้อ่ะน้ำมันเครื่องพอหลังจากที่มันเปิดแล้วอ่ะ
อืม
มันก็จะมีความเสื่อมสภาพของมันโดยโดนอากาศซึ่งตรงนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่ารถจอดนาน ก็ควรต้องดูแลเรื่องพวกนี้ด้วย
ถูก
นะครับอย่างน้ำมันเบรกเองก็ตามน้ำมันเบรกเนี่ยพอเวลาเราใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความชื้นถึงไม่ใช้ก็จะมีความชื้นถ้าความชื้นมันเกิดขึ้นแล้วก็ควรที่จะต้องเปลี่ยนเหมือนกันเราตามมาสองวันแล้วอ่ะตัวผมอ่ะสองวันยังเหนื่อยอ่ะ
อืม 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 อ่า
แต่คุณอ่ะ
เหลืออีกห้าวัน
คุณอยู่ยาวยันแปดวันเลย
ยาวยาวเลยครับ
นี่ก็ติดตามในส่วนของการอัปเดตนะครับในการแข่งขัน Asia Cross Country ในทีม TRANE Lubricants เนี่ยได้ทางพี่เบียร์เลสบอยได้เลย
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็จะมีการอัปเดตผ่านทางของตัวทีม TRANE ด้วย
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็จะมีทีม Fast Forward ด้วยเพราะว่าครั้งนี้เป็นการ X กันระหว่าง Fast Forward กับ TRANE Lubricants นะครับก็ฝากติดตามด้วยแต่วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูบรรยากาศกันว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยผมเจออะไรมาบ้างและเขาต้องอะไรยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันไป
ครับ
สวัสดีครับ
หมายแรกใครครับ
ไม้แรกผมครับวันนี้สลับกัน
อ่าปกติสองวันที่ผ่านมาคือพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไม้แรก
แสดงวันนี้มีความมั่นใจมากขึ้น
สลับกันตื่นเช้าบ้าง ตอนเช้าก็พักผ่อน
อ๋อ
เวลา free run ก็มีเวลาพักไงครับ
ครับแล้ววันนี้ดูจากเส้นทางแล้วเป็นไงครับ
คุณมาดูนี่ก่อนเลยเขาโมอะไรไม่รู้คุณ ดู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 ข้างหลังดูข้างหลังก่อนเขาโมอะไรไม่รู้มาดู
ข้างหลังโมอะไร นี่พี่เบียร์ครับพี่เบียร์เลดบอยข้างหลังโมอะไรครับ
อ๋อมันไอ้นี่มันขาดที่มันไทยรัฐแล้วมันขาด
รัดอะไรไว้พี่
กันเข่า
อ๋อ
ข้างหลังเรามันกระที่กระชับนิดนึงครับ
โอ้โหนี่
ห้องทำงานผมวันนี้
<laughs> นี่ดูห้องทำงาน
นี่คือห้องทำงานผมวันนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว logbook ไปไหนไม่รู้ นี่นี่นี่กันบ้านอยู่นี่กันบ้านอยู่นี่
อันนี้คือเราจะช่วยช่วยเนดูด้วย
ช่วยเนดูไปด้วยไปในตัว
นี่แล้วก็จะมีนี่อันนี้เกจวัด
เกจวัดนะดูค่าต่างๆของเรา
ส่วนใหญ่ต้องดูอะไรบ้างพี่
ดู water temp นี่ผมดู oil
มาจากไอตัว โอ บี ดี ทู
โอ บี ดี ทู ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าของรถรุ่นนี้ก็คือมีข้อมูลบอกหมดแล้ว
มี มีข้อมูลมาให้อยู่แล้ว
ซื้อตัวเกจมาติดอย่างเดียว
ใช่
ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นว่า <laughs> รถแข่งมีนี่มีสามที่นั่งอันนี้คือมีสามที่นั่งดูข้างหน้านะครับมี
เนี่ยเมื่อวานพี่ก๊อฟ
คนขับ
นั่งไปถ่ายถ่ายวิดีโอไปด้วย
ชิลมากนะ
ใช่เมื่อวานเราทำคลิปไปด้วยอ่าเราทำคลิปไปด้วยในระหว่างระหว่างนั่งเน
ครับ พอมานั่งข้างหลังเนี่ยเราก็ช่วยเนด้วย
เราก็ เป็นช่วยเนด้วยช่วยคนขับไปด้วยอีกตัวในตัว
ดูข้อมูลรถด้วย
ใช่
อย่างนี้รถเราได้เปรียบไหมอุบัติเหตุยางตรงยางแตกเราสามคนช่วยกันได้หมดเลย
เราได้เปรียบเรื่องนั้นเรื่องเดียว
อ่า
แต่ที่เสียเปรียบคือเวลาเราลูดเนี่ย
ครับ
ที่นั่งตรงนี้มันมันไม่ไหว
ก็คือคนหน้าก็ต้องเบาให้คนหลังด้วยอ๋อ
คนหน้าต้องเบาใช่ คือรถเราจะไปเร็วไม่ได้ในทางที่มันจะต้องบินต้องลูด
ครับ
เพราะว่า support คนหลังหลังจะหักหลังจะหักแล้ว
<laughs> ตอนนี้รออะไรอยู่พี่
รอเคลียร์ทางเพื่อเปิดเส้นทางการแข่งขันจริงๆครับ
ก็คือจะออกจากตรงนี้ก่อน
ใช่ จริงๆก่อนสตาร์ทเขาจะผู้จัดเขาจะดูความปลอดภัยหลักๆก็ดูความปลอดภัยของทีม
ครับ
ดีเลยสตาร์ทนิดนึง
ไม่ปลอดภัยไม่ออกใช่
อืม
วันนี้ delay นิดหน่อย มีเวลาพัก ก็เลยมีเวลาโมรถตรงนี้
<laughs> นี่ดูโอ้โหพื้นที่ทำงานกลายเป็นเหมือนห้องตรวจการ
ห้องสั่งการห้องสั่งการ
สั่งการเลย ไอ้น้ำเบาเซฟนี่แบบนี้เลย
<laughs> นี่
เบาไม่ไหว
แล้ววันนี้รถก็อยู่ในสภาพที่แบบว่า เอ เอส สามสมบูรณ์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยงาม
เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ทางข้างในเห็นบอกว่าวันนี้น่าจะลื่นมาก
เดี๋ยวผมจะต้องเก็บ ข้อมูลจากพี่ เพราะพวกเรานี่ตามเข้าไปข้างในไม่ได้
ผมมีกล้อง record ตลอดพี่ เมื่อวานฝนตกหนักมากตกหนักแบบหนักมากๆแล้วต่อเนื่องยาวอ่ะน่าจะเจอโคลนเจออะไร
อ่า ครับ
เมื่อเช้ามีการซ้อมใช้ winch แล้ว
อ่า
ใช้ winch เพิ่ม recheck ทุกอย่างที่มันจะต้องเอาตัวรอดจากป่า
ครับ เพราะเมื่อคืนนี่คือตกทั้งคืน ตกหนักมาก
แต่ใช่แต่ขอให้ไม่ติด
ครับ
แต่ว่าพี่ก๊อฟเตรียมแล้ว รองเท้า ผมบอกใส่รองเท้าแข่งมาเลย
สายสาย
อ๋อ
trail ครับ สาย trail พร้อมลุย
พร้อมลุย
นี่เราต้องเราต้องเตรียมตัวทุกอย่างเนาะ อย่างเมื่อคืนเราก็ต้องวางแผนหลังจากที่เห็นว่าฝนตก
เตรียมตัวทุกอย่าง ครับ
ใช่ไหมก็ต้องมาวางแผน แต่วันนี้ดูจากดินดูจากสภาพแล้วก็
ชื้นๆอยู่นี้
อ่าชื้นๆไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นน้ำแต่ข้างในไม่รู้
ข้างในไม่มีใช่
นะครับ เตรียมความพร้อมเรื่องตัวรถยังไงบ้างพี่ ช่วงลงช่วงล่าง
ตัวรถจริงๆมันจะเป็นการเช็คประจำวันครับ ของเราไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
ครับ
อย่างเช่นจอยต่างๆ คานชักคานส่งที่มันจะต้องเปลี่ยนบางบางคนเขาเปลี่ยนเราไม่เปลี่ยน
อ๋อเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยไอ้พวกแบบลูกมงลูกหมากอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
รถเราดีรถเราทนอยู่แล้ว แต่ว่าเช็คทุกอย่างนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่เช็ค ก็คือเช็คแม้กระทั่งลูกปืนล้อน้องดู checklist ทุกวัน
ครับ
ทำแน่นอนอยู่แล้ว ทีมช่างเรามืออาชีพ
น้ำมันเครื่องผมเห็นเขาดูแค่ภายน้ำมันเครื่องดูแค่แบบว่าปริมาณเหมือนเดิมหรือเปล่าพร่องหรือเปล่าแค่นั้น
ใช่ครับ ปริมาณดูสี
แต่ไม่มีการเปลี่ยน
ไม่มีการเปลี่ยน
จริงๆแล้วรถคันนี้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นรถเดิม เครื่องยนต์เดิม
ร้อย
ช่วงล่างจุดยึดอะไรต่างๆเดิมหมดลูกมงลูกหมากแท้เปลี่ยนโช้คอย่างเดียว
ร้อยเลย เอาง่ายๆ ถ้าคนมี จี อาร์ เอส อะใส่โช้คใส่ล้อ
มาวิ่งได้เลย
มาวิ่งได้เลย
<laughs>
แต่ว่าต้องมี roll bar นะ
เออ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 ข้างในต้องมี
<laughs> มี roll bar
roll bar เท่ากับน้ำหนักจริงๆก็หนักกว่ารถเดิมบ้านๆด้วย
ใช่ หนักมาก ผมมีผมว่ามีสองตันกลางๆ
อืมสองตันกว่านะครับนี่ก็พร้อมมาก เดี๋ยวไปติดตามชมกัน เอส เอส สาม ครับ วันนี้จะเจออะไรกันบ้างนะครับ ออกมาเป็นยังไงนะนี่
ใครเนี่ย
แกะออกแกะออกแกะออก
โคตรเท่ โคตรเท่
ใครอ่ะ
แกะออกครับผม
นี่นี่พี่เบนซ์พี่เบนซ์
แกะออกครับ อันนี้แกะออก
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเนเป็นเน
ผมฝึกซ้อมมากับมือ
สุดยอดอ่ะ
นี่ผมลูกศิษย์เลดบอยครับ
สุดยอด หลังจากที่เราไปเรียนด้วยกันมา
ใช่ครับเลดบอยนี่ co-driver มือหนึ่งของ M รถซิ่งไทยแลนด์นะครับ
ใช่ปีหน้าเจอแน่
<laughs> นี่เลดบอยบอกว่าเฮ้ยเราต้องแข่งแล้วล่ะปีหน้า
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไล่พี่น้ำออกแล้ว พี่เบียร์แข่งแทนครับผม
<laughs> พร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับผม
เฮ้ยแต่สองวันที่ผ่านมาดี ผมแอบติดตามอยู่ไม่ทะเลาะกับป๋า
ดีคือไม่ทะเลาะกันใช่ไหมครับเนี่ย
แค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว
ใช่ครับ
ดูความพร้อมของแต่ละคนครับ
ยอดแล้ว
โอเค ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สนามที่เราจะต้องวิ่งเนี่ยอยู่ในโซนของจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าโคราชนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยรถทุกคันก็มีความพร้อมครับ เราก็เดินมาดูนะครับในส่วนของจุดสตาร์ทก็คือเป็น เอ ที่สาม แล้วก็เป็นช่วงเช้านี่ก็จะเป็นในส่วนของรถนะครับ ที่จะทำการออกตัวหลายคันออกตัวไปแล้วครับ และด้านหลังครับ นี่คือในส่วนของการออกสตาร์ทครับ นี่ เดี๋ยวดูตอนออกสตาร์ทกัน สตาร์ทไปแล้วนะครับ ก็เนี่ยอีกนิดนึงครับใกล้จะถึงรถของพี่น้ำแล้วนะครับ ก็รถพี่น้ำกำลังจะเข้ามาทำการสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวไปดูลีลาการออกสตาร์ทกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม้แรกตอนเช้านะครับ เป็นพี่น้ำนะครับที่บดินทร์ในการขับตอนเช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูลีลาการออกสตาร์ทกันว่าเป็นยังไง มาแล้วครับ พี่น้ำครับมาแล้วครับ ความหวังหมู่บ้านของเราครับ เดี๋ยวเตรียมเข้าไป service ครับ นี่ครับ เข้ามาจังหวะใกล้เคียงกันครับ นี่ตอนนี้คันซันเจครับ service กันอยู่เหมือนกัน นี่ มาแล้ว fast forward ของเราครับ มาแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมยอด ไม้สองขับเรียบร้อยถึงโรงแรมวันนี้
โอ้โห
สวยๆรถสวยไหมพี่เอ็ม
รถสวยเดี๋ยวไปคุยกันข้างใน
ได้เลย
สัมภาษณ์หน่อยว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
โอเคโอเค
แต่มีเวลาไม่เยอะนะ
นะครับนี่
เพราะว่าหิวข้าว
หิวข้าว
อยากไปกินเนื้อย่างเกาหลีแล้ว
<laughs> นี่รอบนี้พี่น้ำนะครับตอนขากลับมานี่พี่น้ำเป็น อ่าคนนั่งด้านหลังนะครับช่วยผู้ช่วยเน เดี๋ยวเข้าไปคุยด้านในเดี๋ยวรถเตรียมเข้าไป service ครับและตอนนี้ครับคันของเรานะครับในทีม TRANE Lubricants เนี่ยก็กลับจาก เอส สาม นะครับในการแข่งขันมาเป็นที่เรียบร้อยในวันที่ สาม แล้ว สวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการจริงๆ เราเจอกันมา สอง วัน วันที่เริ่มการแข่งขัน
พัทยา
อ่าที่พัทยาผมไปงานมา
อ่า
แต่ทีเนี้ยเรามีภารกิจก็ต้องกลับไป แล้วเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยววันเนี้ยหลังจากคุยกันเสร็จเนี่ยผมก็มีภารกิจต้องไปต่อแล้ว จริงๆอ่ะรายการการแข่งขัน Revo One Make Race อ่ะจะต้องมีพี่น้ำด้วยนี่อ่ะ
โค้ชยืนอยู่นี่นี่โค้ชนะโค้ชอยู่นี่
อ่ะ อยู่อยู่กันครบเลยนะ อันนี้แชมป์ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จริงๆโหสนามที่ผ่านมาบางแสนก็นิดเดียว
ทำเวลาได้ดีด้วยนิดเดียว
เวลาดีมาก
มันผิดพลาดทางอุปกรณ์รถนิดหน่อย
นะครับ อ่าแล้วก็สนามนี้ทิ้งผมมาอยู่ฝั่งนี้ ผมก็เลยต้องไปคนเดียวอ่า
มาหาประสบการณ์พี่เอ็ม
ตอนมีทีมไปยังแบบอ่ะถามโค้ชได้ถามรุ่นพี่ได้
ถามคนนู้นคนนี้ถามเพื่อนถาม
เออแต่รอบเนี้ยต้องทำตัวไง ผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างดีวะ
แนะนำอย่างเดียวเลยดูแลตัวเอง
<laughs> ขอบคุณมากครับ
เอาตัวรอดให้ได้
ครับ
เหมือนที่เขาเขาสั่งเรามา
อ่า
ครั้งแรกเหมือนกันเอาตัวรอดให้ได้
ครับ คือหมายหมายถึงว่าการแข่งขันในครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน
AXCR ของเราเขาบอกว่าเอาตัวรอดให้ได้
ใช่เอาตัวรอดให้ได้ออกมาให้ได้เอ็มก็เช่นกันเอาตัวรอดให้ได้
ครับ เออ จริงๆการแข่งขันไม่มีอะไรมาก
ใช่ใช่
แข่งให้จบ
ไม่ประมาท
รถให้สวย
อืมไม่ประมาท
นะครับถามพี่ก๊อฟดีกว่า ในการแข่งขันครั้งนี้วันนี้แข่งขันจริง ๆ แล้ว ผ่านมาสาม race แล้ว เป็นยังไงบ้าง รูปแบบของการที่เปลี่ยนจากทางเรียบมาเป็นทางฝุ่น
โอ้ต่างกันโดยสิ้นเชิงใช้สมองเยอะกว่าคิดเยอะกว่า
อืม
มันต้องคิดต้องมอง
ครับ
คือมันไม่ได้ ไปหมดแม็กซ์ซะทีเดียว ไปเผื่อเผื่อต้องเอารถให้อยู่เผื่อข้างหน้าไม่รู้จะเจออะไรหลุมมายังไงเหมือนได้คิดตลอด
อืม อ่า ครับ
คือหนึ่งร้อยโลเป็นหนึ่งร้อยโลที่แบบโอ้โห ลุงลังไปหมดเลย
วันแรก ขับทั้งหมดกี่กิโล
เดือนแรกร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้ากิโล
อันนี้คือเอส เอส เนี่ยแทบจะสองร้อยทุกวันเลยแหละหย่อนแบบ สองสาม โล
แล้ว free run คืออะไรพี่ อธิบาย free run นิดนึง
ฟรีดันคือนี่ดีกว่า
Road Section อาร์ เอส เราจะรับรับเวลาจากที่โรงแรมที่เราพักจะเป็น
ครับ
เอช คิว คือ Headquarter ใช่ไหมครับ
ฮะ
จาก Headquarter เนี่ยไปจุด start Super Stage คือ เอส เอส อ่ะมันจะใช้ระยะทาง
ครับ
ตรงนี้เราจะเรียกว่า free run เพียงแต่ว่าเขาจะมีเวลากำหนดมาให้ว่า
อ่า
free run วันเนี้ยอย่างเช่นมี free run มากสุดสักร้อยเจ็ดสิบกิโลอ่ะ
โอ้ฮะ
เขาก็จะมี limit ให้ สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงแล้วแต่ครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อน คือมันจะมีอย่างนี้ เอส เอส เนี่ยคือการแข่งขันในรูปแบบแรลลี่เลย
ครับ
โหดเต็มที่ลุยทางฝุ่นใช้ความเร็วสูง
ใช่ครับ
แต่ถ้า free run เนี่ยคือการเดินทางจากโรงแรมไปถึงสนามนั่นแหละ แต่ละ เอส เอส เนี่ยรวมกับ free run เนี่ยสามร้อยโลสี่ร้อยโลใช่ไหม
วันห้าหกร้อย
สี่ร้อยโอมีอ่ะ
โอ้ยวันห้าหกร้อย
ห้าร้อยหกร้อยเมื่อเช้าเราขึ้นรถกันตั้งแต่แปดโมงสิบห้าเพิ่งลงมาไม่ห้าโมงครึ่งเมื่อกี้
ลงมา ผมเห็นพี่ระหว่างตอนที่พักอ่ะ ตอนที่เขาเรียกว่าอะไรนะแปดนาทีเนี่ย
อ่า service ไป service service กลาง
ขนมปังคนละ
เออขนมปังคนละอัน
เออ
คนละเท่านี้
แล้วก็ต้องรีบกิน
รีบยัดรีบกิน
ใช่ครับ
แล้วประเด็นเลยคือทีม service ทุกคนอ่ะ ต้องลุมช่วยกันในเวลาแปด
ใช่ครับ
นาที
ใช่ครับ
เพื่อที่ทำการเช็คหมดเลยของพี่มีเปลี่ยนยางหน้า
ใช่ครับเนื่องจากเช้าเนี่ย เจอหินเยอะมาก
ครับ
เราก็กลัวว่าเอ๊ะต่อไปจะมีปัญหา
นี่ยางใหม่ทุก เอส เอส ไหมครับ
ไม่ครับ
สาม เอส เอส เนี่ยก็ถือว่าโหดมาก เพราะว่ามีรถเสียหายก็ค่อนข้างเยอะ ในทีมเราก็มีหนึ่งคัน แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ทีมที่โอ้โหเกิดอุบัติเหตุมากมายก่ายกอง
ครับ
แต่ของเราวันนี้รถเรายังอยู่ในสภาพที่แบบ อันนี้ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็เรียกว่าร้อยแล้วกัน
อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะแล้วทุกๆวันอย่างเมื่อวานเนี่ยมาถึงฝนตกด้วยนะครับแต่ก็ยังที่จะต้องเอารถไปล้างทำความสะอาดเพื่อเช็คจุดต่างๆพอมาถึงจุด service ที่เป็น service ใหญ่ตรงนี้ถือถือว่าเป็น service ใหญ่นะคือเย็นน่ะก็จะกลับมา
ครับ
service หนึ่งครั้ง
ใช่
ซึ่งเขาบอกว่ามีเขาเรียกว่า routine service มันคือเป็นมาตรฐานที่จะต้องทำผม
ใช่
ใช่
เห็นมีการเช็คเครื่องเช็คช่วงล่างที่บอกบอลน็อตล้อทุกตัวแล้วในเรื่องของของเหลวที่เรามาทดสอบกันอย่างผลิตภัณฑ์ของตัวเทนนะพี่เราต้องเปลี่ยนไหม
อ่า ใช่ โดยทั่วไปปกติเปลี่ยนเนาะโดยทั่วไป
ครับ
โดยทั่วไปเปลี่ยน
หลายๆทีมหลายๆทีมเขาเปลี่ยนเพราะว่ามันเจอกับฝุ่นเจอกับน้ำเจอกับอะไรแบบเนี้ยแต่ทีมเราอะเราไม่เปลี่ยน
ครับ
ใช่เราคุยกับ TRANE เลย
คุยกับเทนเลย
จริงๆ TRANE ให้มาเนี่ยสามารถเปลี่ยนวันละหลายๆรอบก็ได้
เปลี่ยนทุกวัน น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก
coolant เกียร์เฟืองท้าย
น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย
เฟืองท้ายซึ่งจริงๆก็ต้องดูหน้าเหตุการณ์อีกทีหนึ่ง
ใช่
เอาจริงๆความคาดหวังของพวกเราที่คิดกันไว้เนี่ยก็คือจะไม่เปลี่ยนเลย
เราจะไม่เปลี่ยน
น้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างก็คือจะใช้จนจบแต่สมมติถ้ามันมันจมมาจริงๆเข้า
อันนั้นอันนั้นอาจจะควรจะต้องเปลี่ยน เพราะว่าด้วยด้วยที่มันมันสุดวิสัย
อ่า ครับ
แต่ถ้าถ้าเรายังอยู่อย่างเงี้ยเรายังไม่เจอน้ำอะไรอยู่ที่มันจะเข้าทำให้เข้าเครื่องได้
ครับ
เราจะไม่เปลี่ยน
อืม
คือยืนยันว่าไม่เปลี่ยน
รถเรายังไม่เสียหายยังไม่ต้องซ่อมไม่ต้องแบบยังไม่ได้ใช้ความเหนื่อยเลยอ่ะ
ยังไม่มี service ใหญ่อ่ายังไม่มี service ใหญ่
มันขายของได้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
จี อาร์ เอส คือ Revo จี อาร์ พี่
อ่า
มันถูกพัฒนามาจากรายการแข่งขัน Asia Cross Country นะครับ
อ่า
มันถึงออกเป็นคันนี้
ครับ
พัฒนาจากสนามแข่งอ่ะมาเป็นรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะ
ชีวิตประจำวันใช่
ครับ
ทุกอย่างเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์เนี่ย เขาก็ใช้ตัวนี้ในการแข่งจริงอ่ะมาแล้ว
อืม เพราะว่าทีแรกรถพี่หนึ่งมานะทีแรกก็คือจะเป็นตัว Revo ปกติที่เป็นขับสี่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็พัฒนาตัวเรื่องเกียร์ให้สามารถที่แบบใช้เกียร์ได้เต็มที่อันนี้เราใช้เกียร์
ใช่
chain ใช้ sequential อะไรพวกนี้ได้เลยถูกป่ะ
ระบบเกียร์เดิมมันอ่ะมันสามารถทำเป็น sequential ก็คือ shift up shift down ได้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ แต่เป็นเกียร์ออโต้ทั่วไปนะไม่มีการ modify
อ่า
ใช่
ใช้น้อยมาก
อ๋อเหรอ
พวกผมก็คือขับ D ขับ S กันปกติ
แสดงว่าสมองกลเกียร์การเปลี่ยนเกียร์เวลาเราเบรกเข้าโค้งแล้วออกตัวเนี่ย
ไวเลย
เกียร์มันสับเองอัตโนมัติอ๋อ
ใช่
นี่ตอนนี้เขากำลังจะเอารถไปล้าง
ไป service ใช่
เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนแล้วกลับมา
ไปล้างก่อน
service นะครับนี่ซึ่งวันนี้รถดูไม่มีอะไรเลยนะที่โคลนก็น้อย
ใช่ใช่วันนี้
ทีแรกเมื่อคืนผมเห็นฝนตกอ่ะผมกะว่าวันนี้หนักแน่ๆหินเยอะใช่ไหม
วันนี้ วันนี้เล่นกับหินเยอะ <laughs> ใช่ไอทางที่มันเราไม่เจอเลนไงเราไปเจอทรายเจออะไรเป็นหลักก็เลย
ครับ
ก็เลยไม่ได้เปื้อนอะไรขนาดนั้น
อ่า
ก็กะว่า โอ้โห เตรียมตัวติดเต็มที่เลยเมื่อเช้าอ่ะ นี่รองเท้า
เออ เห็นบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะ
ใส่คู่นี้ไปลุยเลย
ตอนเจอกันอ่ะพี่น้ำบอกเรียกไปดูเลยดูพี่พี่ก๊อฟแต่งตัว
คือตอนเช้าอ่ะเขาบอกว่ารอบครึ่งเช้าเนี่ยมันจะเจอโคลนติดแน่นอนแล้วเช้าผมขับ
ติ เจอ
ครับ
พี่ก๊อฟเลยใส่รองเท้าคู่นี้มาเลย
เตรียมตัวลงไปช่วยเลยเตรียมตัวลงไปช่วยเลยอากะกะได้ออกแรงเราก็เผื่อ
อ๋อกะไปลากวินเลยอะ เฮ้ยเท่ากับจริงๆตอนนี้ประสบการณ์ของเรายังยังไม่ได้มาใช้ประสบการณ์เรื่องการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง service
เปลี่ยนล้อไปแล้ว
เปลี่ยนล้อแล้วเหรอ
ตอนซ้อม
เหรอ
เปลี่ยนไปตอนซ้อม
อ๋อยางแตกไปเรียบร้อยแล้วหลายๆคันเราเห็นเลยนะรถพี่หนึ่งก็ยางแตกบ่อยเพราะว่ามันหิน
เปลี่ยนเอง
หินใช่
มันเยอะใช่ไหมเป้าหมายของเราปีนี้คืออะไร
วิ่งให้จบรถสวย
เรื่องของอันดับเป็นไงความลงความเร็วเรากะว่าคาดหวังไว้อยู่ประมาณยังไง
กับพี่ก๊อฟที่คุยกันไว้นะเขาไม่คาดหวังตำแหน่งแต่อย่างน้อยอ่ะให้ไม่ต่ำกว่าครึ่ง
ครับ อ่า
ใช่
ของรถทั้งหมด สี่สิบหกคัน
overall ถูกไหม
ครับ
ใช่
แต่ตอนนี้เอาไว้ทั้งนั้นวันนี้ก็ถือว่าใกล้เป้า
ไอเป่า
เพราะว่ารถมีทั้งหมด สี่สิบหก คัน
ต่ำครึ่งแล้วเราต่ำครึ่งแล้ว
ใช่ป่ะ แค่วันแรก เอส เอส แรกเนี่ยเราก็ยี่สิบสามเมื่อวาน
ยี่สิบสาม ได้มาอีกหนึ่งยี่สิบสอง
ยี่สิบสองวันนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้น
ใช่วันนี้ก็มารอลุ้นสองทุ่ม
นะครับ อ่า เนาะเดี๋ยวมารอลุ้นตอนสองทุ่มก็ไปอัปเดตอะกิจกรรมต่างๆเนี่ยผ่านทางพี่เบียร์เลสบอยได้เลยไวมากเพราะทุกวันเนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบ
สามทุ่ม พึบพับพึบพับ
ตอนเช้านิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะ delay นิดนึงเพราะว่าพี่เบียร์เนี่ยเขาตามเก็บตลอดนะตอนนี้คือบอกไม่ไหวแล้วขอไปพักก่อนเพราะว่าตามมาสามวันเหนื่อยนะคนตามก็เหนื่อยเหมือนกัน
ใช่คนตามอ้อมโลกเลยจะกว่าจะไปเจอกันได้ข้างในอ่ะ
ใช่ เออ
แล้วก็เก่งนะหาทางเข้าไปเจอกันได้ในป่าเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าไปเจอกันได้ยังไง
เนอะ เขาต้องมีการประชุมประชุมอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ส่งไปล้างแล้วนะ
อ่าเนี่ยเรากำลังจะเอาไปล้างแล้ว
เอาพระเอกเราไปล้างก่อน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่รอบ service
ครับนี่ก็
จากคันนี้
วันนี้พาเพื่อนๆมาติดตามชมนะครับในส่วนของ Rally Asia Cross Country หรือว่า AXCR สองพันยี่สิบห้า กับทีม TRANE Lubricants นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าแบบว่าถ่ายมาดูตอนซ้อมแต่ไม่ยอมพามาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับกิจกรรมวันนี้ก็ได้เห็นไปแล้วว่าจริงๆอ่ะตั้งแต่เช้าเลยจะต้องมีการ ออกจากที่นี่ก่อนโรงแรมไปสู่ เอส เอส แล้วแต่ละวันจะต้องมีการเปลี่ยนตลอดนะครับแม้กระทั่งทรายเองเนี่ยที่เขาต้องให้มาเนี่ยก็ต้องให้ตอนเย็นอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะรู้ว่าพรุ่งนี้จะไปยังไง
ใช่
ไม่ได้รู้ก่อนด้วยทำการบ้านก่อนไม่ได้
ใช่ใจเย็นแล้วก็แก้ไขดึกก็มี
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวคืนนี้นอนที่โรงแรมนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อที่ไหนพี่
ใช่ ปราจีน
ไปปราจีนเราก็เริ่มต้นจากพัทยามาปราจีนมาเขาใหญ่
อ่ะกลับไปโรงแรมเดิมปราจีนคืนนั้นแหละ
อ่ากลับไปปราจีนนะครับเดี๋ยวไปลุยฝั่งปราจีนต่อใครที่อยู่ในละแวกปราจีนอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าดูด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเส้นทางในการแข่งขันเนี่ยก็ต้องมีทีมงานอยู่แล้ว
กลับไปที่เดิมอีกสองคืน ใช่ใช่ใช่
คอยกันคอยดูก็ดูด้วยนะครับอย่าล้ำเข้าไปมันจะอันตรายนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ครับก็พามาดูเพื่อนๆนะกับทีม TRANE Lubricants บอกเลยว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยตอนนี้วีโก้งวีโก้รถพี่เบียร์รถส่วนตัวพวกเราเนี่ย ใช้กันหมดนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของเทนเนี่ยสามารถใช้ทั้งรถบ้านทั้งรถแข่งได้ดีแน่นอนทางเรียบรถเก๋ง
ใช่ ทางเรียกอ่ะเราก็ได้แชมป์มาปีที่แล้วรีโวกับเทรน
<laughs> อ่า ครับ
ปีนี้ก็เลยมาลองทางฝุ่นดู
อ่า
ว่ายังใช้ได้จริงอยู่ไหมอ่า
ครับ แล้วสามวันที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเลยเพราะว่าทุกอย่างยังไม่ต้องเปลี่ยนเลยตอนที่ service อะไรต่างๆดูหมดแล้วน้ำมงน้ำมันยังอยู่ในค่าปกติอยู่เลย
ก็ยังไม่พร่องด้วย
ถ้างั้นเดี๋ยวยังไงฝากติดตามผมด้วยเดี๋ยวผมกำลังจะไปภูเก็ตนะครับก็ฝากพี่ๆด้วยฝากทำผลงานด้วย
อ่า นั่นแหละ
นะครับ
ดูแลตัวเอง
เหมือนกันดูแลตัวเองเหมือนกันของผมก็น่าห่วงฝั่งนี้ก็น่าห่วงเหมือนกันเพราะว่ามันในการแข่งขันเนาะทุกการแข่งขันมีความอันตรายนะครับทุกการแข่งขันก็ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้พวกเราด้วยส่วนสำหรับในรายการ
<laughs> เหมือนกัน ใช่ ใช่
AXCR เนี่ยก็อย่างที่บอกไปติดตามผ่านทางเทนก็ได้นะครับผ่านทาง Fast Forward ก็ได้เพราะเรา X กับ Fast Forward กันอยู่นะครับแล้วก็ทางพี่เบียร์เลดบอยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผมคุยกับพี่น้ำแล้วผมกะว่าอย่างนี้ในช่วงการแข่งขันช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่ผมอยากจะอัปเดตรถ ว่าหลังจากที่แข่งขันเสร็จเรียบร้อย แปด เอส เอส
ยินดีเลย
รถสภาพเป็นยังไงแล้วก็ของเหลวของเราทั้งหมดนะครับยังอยู่ดีไหมต้องเปลี่ยนอะไรอีกอะไรยังไงเห็นบอกว่าทางเทนเขาจะเอาเข้าแลบ
ได้ ส่งเขาแหละ
อ่า
ไปเช็คค่าไปเช็คอะไรเขา
ครับก็เดี๋ยวไปดูกันเพราะจริงๆแล้วอ่ะผมเคยมีความรู้มาว่าอย่างเรื่องพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้พอส่งเข้าแลบเนี่ยเขาจะบอกได้ว่า อะไรเสื่อมแค่ไหน แล้วยังอยู่ในเลนส์ที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ไหมอ่าก็เดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำมันเครื่องที่โหผ่านการใช้แบบรอบสูงๆมาแล้วเนี่ยมันจัดขนาดไหนแล้วก็ยังดีอยู่ขนาดไหนนะครับเพราะอย่างที่ผมขับมาเนี่ยสองวันเนี่ยพี่เชื่อไหมว่าเมื่อวานตามพี่อ่ะมาจากสมุทรปราการอ่ะวันหนึ่งจนมาถึงตรงเนี้ยผมใช้น้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท คือตามกันโหดเหมือนกัน แล้วขึ้นเขาก็ต้องซัดกันเต็มที่เหมือนกันเพราะงั้นเดี๋ยวไม่ทันนะครับก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดูในเรื่องของเบื้องหลังนะครับในการแข่งขัน
วิ่งทั่วเลย วิ่งทั่วเลย
AXCR หรือว่า Asia Cross Country สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็สำหรับทีมเราผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราลากันไปก่อนครับเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ